โอ้โอ้ยโอ้ยพี่เทพมา โอ้ย โอ้ย เร็ว โอ้ย โอ้ยใคร ไปข้างล่างกูไปแล้ว เฮ้ยเร็วนะ มันกูไปแล้วมันบินไป มันบินไปแล้ว โอ้ยมันยึดตูดกูไอ้ KAWIP SHOP ร้านมีบริการรับเติม Robux แท้แบบ ID Pass มีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆ กด game pass ทุก map แต่ต้องมี gift game pass นะจ๊ะ หรือถ้าเกิดไม่มีในเว็บเนี่ยก็สามารถทักไปทางเพจได้เลยนะจ๊ะสุดหล่อที่ KAWIP SHOP